เพื่อ ช่วงแรก เพื่อเอาไว้ล็อกล็อกบ่ให้มันแล่นนำมากันมา แล้วก็ทุ่นทาบเลยครับผม เอาแล้วแต่ไว้มัดไว้ถ้ามัดกกลัก เพื่อไว้จักน้อย นี่ใส่อันเว้นอันครับผม ดึงตาเดียวครับ ตาเดียวครับผม แต่ผมมีไส้สองเพิ่นมากมีไส้สองครับ นี่ จับไว้มันจะอยู่เทิงอยู่ข้างล่างครับผม ตาจะไว้คู่นึงครับผม สอดครับผมผมจะดึงตาเดียวครับดึงเที่ยเดียวครับขอด จะดึงขอดเดียวครับ เออค่อยเลื่อนมา ผมจะเป็นแบบย่างเหรอครับผมย่างแบบอยู่บ้านแล้วพื้นที่ผมมันมีหน่อยครับแล้วแต่บางคนบางคนมันก็นั่งเฮ็ดเอา แต่ผมก็จะใส่ไม้ทาบแบบเดิมสูตรของผมเองนี่แหละครับ ตาผมสิบ่ค่อยห่างแห้งครับผม ความตามันเนี่ยมันสิ ไม่แล้วแต่คนที่เฮ็ด สวัสดีครับสรรหาเลาะทุ่งนาครับผมเมื่อนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันชมอีกเป็นเช่นเคยนะครับท่านครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมขอติดตามนะครับ สรรหาเลาะทุ่งนามาเฮ็ดนำกันครับผมตะข่ายครับ แปดเส้นเลิกห้าสิบครับเมื่อนี้ครับผมจะเป็นลูกวิ่งครับ จะมาเฮ็ดลูกวิ่งกันครับผม ตาแรกเขาจะเอาได้ครับผมความเลิกก็อยู่สองว้ากับอีกแขนหนึ่งครับผม ตาแรกก็เอาสองตา นี่ ที่กันเฮ็ด เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เสร็จสมบูรณ์เลยครับผืนนี้อีกผืนหนึ่งอีกผืนหนึ่งครับเนาะความรู้ใหม่ๆครับผม สอนให้เห็นนะสอนเป็นคู่ครับนี่นับเป็นตาครับ หนึ่งหนึ่งคู่นี่สองสองตาจะเป็นตานับเป็นหนึ่งครับ หนึ่งสอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ เอาสิบตาครับผมสิบเอ็ดนี่เขาจะใส่ลูกตะกัวแล้วครับ ก็บีบ นี่บีบแล้วเขาก็แง่เข้าไปจะเป็นเบอร์สามครับตะกั่วเบอร์นี้ครับผมสีใหญ่ ในแน่ละครับผมถ้ามีเบอร์น้อยก็นี่ก็จะดีอยู่ครับ เบอร์สามเบอร์สามเครื่องหมดละครับผมนี่อยากออกใหญ่อยู่ น้ำหนักมันก็สีหลายแน่ครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดใส่ลูกตะกั่วนะครับเด้อ สำหรับแปดเส้นนะครับตาตะข่ายแต่ละตาแต่เฮานี่ใส่ลูกตะกั่วอยู่บ่คือกันนะครับผม แต่ละรุ่นแต่ละเบอร์มันเฮ็ดบ่คือกันครับผม ลองเฮ็ดเบิ่งได้ครับผม อันนี้เขาสิปล่อยลูกวิ่งครับถ้าเป็นลูกล็อกมันสิเฮ็ดอีกแบบนึงครับผมอันนี้สำหรับลูกวิ่งครับผมแปดเส้นครับผม เดี๋ยวค่อยมาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปครับนี่ก็ จบเพียงเท่านี้แหละครับผม นี่เฮ็ดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเป็นอุยุอัญญะคือยังใส่นี่แหละครับผม <laughs> แต่บ่ต้องย่านมันพันกันครับผมนี่ช่วงล่างครับแต่ยังเฮ็ดมาแล้วดีมามาเฮ็ด ทุ่นเทิงครับอันนี้ห้อยแล้วเรียบร้อยครับเป็นลูกวิ่งครับผม ลูกวิ่งมันจะเป็นแบบนี้แหละครับมันสิบ่ค่อยงามปานใดครับผมแต่บ่ต้องย่านยุงครับผมบ่มียุงครับ แปดเส้นครับผมเป็นลูกวิ่งครับ เอฟ ซี หลายๆท่านบางทีถามมาว่ามันอยากเฮ็ด ทุ่นข้างเทิงมันบอกว่าใส่จังไดมันว่าจังซี่เด้ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาเฮ็ดทุ่นเทิงให้เบิ่งครับผม อันตอนแรกเลยอันแรกเลยตาแรกเลยครับนี่ เราต้องเผื่อไว้สัก สองสามตาครับ นี่ครับสักคู่สองคู่สามคู่ก็ได้ครับนี่ เผื่อไว้ครับผมเผื่อ ช่วงแรก เพื่อไว้ล็อกล็อกบ่ให้มันแล่นนำมากันมา แล้วก็ทุ่นทาบเลยครับผม เอาแล้วแต่ไว้มัดไว้ถ้ามัดกกลัก เพื่อไว้จักน้อย นี่ใส่อันเว้นอันครับผม ดึงตาเดียวครับ ดึงตาเดียวครับผม แต่ผมมีใส่สองส่วนมากมีใส่สองครับ นี่ จับไว้มันจะอยู่เทิงอยู่ข้างล่างครับผม ตาจะไว้คู่นึงครับผม สอดครับผมผมจะดึงตาเดียวครับดึงเที่ยเดียวครับขอด จะดึงขอดเดียวครับ ค่อยๆเลื่อนมาครับ ผมจะเป็นแบบย่างเหรอครับผมย่างแบบอยู่บ้านเนาะพื้นที่มันก็มีหน่อยครับแล้วแต่บางคนบางคนมันก็นั่งเฮ็ดเอา แต่ผมก็จะใส่ไม้ทาบแบบเดิมสูตรของผมเองนี่แหละครับ ตาผมสิบ่ค่อยห่างแห้งครับผม ความตามันเนี่ยมันสิ ไม่แล้วแต่คนที่เฮ็ด ตาของผมสิ บ่ตึงแห้งถ้าตึงมันสิแตกครับผม พอดีพอประมาณครับผมผมสิบ่นับตาได้ครับ ถ้าผมเฮ็ดสิบ่ให้บ่นับตาครับผมผมเฮ็ดตาข่ายธรรมดา ไม่ทราบครับผม อันนี้ผมอยู่ว่าใส่ทุ่นครับ ใส่อ่านเว้นอ่านครับผม แต่มีขี่ขโมยหลายๆเนี่ยไม่ต้องย่านครับจังใดกระจมครับ สุดด่าง น้ำสิบเมตรนี่ยังใดกระจมครับผม ว่าด่างมันความเลิก ความเลิกกับ ไอ้ สองว้าก็อีกแขนหนึ่งครับผม อืม เบิ่งเห็นเห็นนะครับ ภาพ นี่ใส่ทุน ไม่ทาบ ไม่ทาบสวยงามครับนี่ครับเวลาสอด สอดใส่ทุนครับ นี่ทุนล็อกเดียวง่ายๆครับผม แล้วดึง ดึงเขาต้อง ดึงมันขึ้นมา ดึงไง เวลาที่ล็อกอะเขาก็ ดึงแล้วก็หัดมันหัดให้มันตายเลย สองตาคือคู่หนึ่งนะครับผม ใส่ไว้ล็อกไว้ นี่ที่เฮ็ดครับผมเฮ็ดแล้วนี่เคล็ดข่าวถึงจบคือจบแล้วครับผมเดี๋ยวก็ห้อย ห้อยเชือกข่าวล่างขึ้นมาหางถึงก็จบแล้วก็ถือว่าไล่เรียบร้อยแล้วครับ อืม ว่าจากโรงงานมันบ่มีเฮ็ดให้นั่นแหละแต่สูตรไผสูตรมันครับผม มักไผมักมันนะครับหลักสูตรบ่คือกันครับผมเฮ็ด แต่ละแต่ละคนครับผม แต่ละอาจารย์ที่เฮ็ดบ่คือกันนะครับ <laughs> อันนี้สูตรของผม สิบ่ใส่ลูกครับผม ไอ้บ่ใส่ทุนเนาะ บ่ใส่ทุนเฮ็ดดึงสองเที่ยครับผม ดึงสองเที่ยคือว่าใส่ทุนอันนี้นะครับดึงคือกันแบบเดียวกันนะครับ สองล็อก ใส่ทุน ใส่ทุนเขาก็วัดครับวัดนี่แล้วก็ดึงเบื้องตาครับผมบางทีอาจจะไม่ค่อยเห็น เพราะมันอยากจะมืดแน่อยู่แล้วครับอยู่ในเฮียนครับผม อ่าโมงกลัวแล้วครับ ก็เริ่มมืด อันนี้เราจะใช้ทุนครับเราก็วัดเบิ้ง วัดมาได้ระยะก็ทุนมาใส่ วางปั๊บเข้าไป วางปั๊บเราก็สอดนี่ครับ สอดข้างล่างกันไปข้างเทิง ก็ดึงครับ ดึงมันต้องสิแน่นๆแน่เขาก็ขยับ ขยับเอาครับขยับแล้วก็ดึงให้แน่นเลยครับผม สองตา นี่แหละครับวิธีการใส่ทุ่นครับผมจะใส่เต็มหรือใส่ บ่เต็มก็เฮ็ดแบบรูปรูปแบบเดียวกันนี่แหละครับผม แล้วก็ดึง ทุ่นอันเว้นอันครับ เห็นไหมครับผม จม จมคือกันครับจมครับบ่จมครับจมไปไม่ตั้ง เอาบ่ต้องใส่ทุ่นขาวครับผม มาก็ฝากไลค์ฝากแชร์ครับผมฝากช่องสรรหาเลาะทุ่งนาครับผมกาหนาพอกันไหมครับสวัสดีครับขอเอ็ด ด่างก่อนนะครับเด้อเอ็ดมันแล้วครับผมจะได้ไปหาลงป่านะครับเนาะ